สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเจอกับมิตรรักท่อซิ่งนะครับแหมดูครับทีมงานครับ เป็นไงครับดูครับอันนี้ทีมงานคุณพนมนะครับ อันนี้กับท่อนา16นะครับ2ล้อนะครับ เครื่องซิ่งครับ วิ่งกระจายครับ เป็นไงครับดูครับดูบรรยากาศ ดูท่อครับโบลักครับโบลักสีดำนะครับลูกเบลเริ่มเลยครับ เครื่องตัวเดียวครับแต่โบใหญ่กว่า เครื่องอีกครับ นี่ครับเดินทางครับ เป็นไงครับเด็ก เด็กก็ชอบนะครับเป็นไงครับเดินทางขึ้นเทรลเลอร์นะครับ โอ้โห สงสัยจะตัดคลิปผิดนะครับไม่เป็นไรครับอันนี้มาชมภาพกับ เดิน ท่อสูบน้ำขึ้นรถเทรลเลอร์กันนะครับ แหม รถมานะครับบังบรรยากาศนี่ครับ เนี่ยครับ ดึงครับดึงซ้ายดึงขวาครับ เดินแล้วครับเดินขึ้นรถเทรลเลอร์แล้วครับ ค่อยๆนะครับ เดินนิ่มๆเนียนๆนะครับ สองคนยกนะครับสบายครับ ขึ้นมานะครับ ดุบๆๆขึ้นไปนะครับค่อยๆเดิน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 ขึ้นไปนะครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับโอ้โห นี่ครับไม่ ใช้ได้ครับมือครับพอดีล้อเลยครับสองข้าง แผงระเบิดพอดีเลยครับ เอาขึ้นไปไว้ท่านี้เลยนะครับผม นี่ครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ได้เยอะบ๊อบ
พอดีเลยครับยาว2 เมตรครับพอดีเลย ปิดท้ายได้เนียนๆนะครับเดินหน้าเข้าไป เอายางรองหัวท่อนิดนึงครับกันกระแทกเนี่ยครับจะยื่นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเดินหน้าเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห นี่ครับ งงเกียร์ครับงงเกียร์ครับ แม่ งงครับคนถือหัวท่อก็บอกกูไม่ไหวแล้วกูหนักแล้วนะ แม่เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปครับ พอดีครับแม่ เนี่ยครับโอ้โหพอดีเลยครับพอดีนะครับ
พอแล้วมั้ง ปิดได้แล้วล่ะ
พอดีครับปิดได้แน่นอนครับแม่ อันนี้ก็ มาดูครับเมื่อกี้ ลงไปแล้วรอบนึง ตัดผิดครับขี้เกียจตัดใหม่ครับ โอเคครับเดินทางนะครับ จอดถามครับเอ้ยตังค่าเทรลเลอร์กูว่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมส่งให้พี่
อ๋อเดี๋ยวจ่ายครับเดี๋ยวจ่ายครับจ่ายเดี๋ยวจ่ายโอเค เดินทางครับ โอเคครับผมค่าเทรลเลอร์ติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวได้ค่าท่อมาเดี๋ยวจ่ายครับผม โอเคครับนี่ครับไปถึงหน้างานก็ ดูน้ำครับ บ่อปลานะครับเหมือนเคย บ่อปลาสลิดครับ โอ้โห เป็นไงครับ บรรยากาศใช้โดรนบินนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเอารูปมาฝากนะครับ ไงครับ เฮ้ย ตอนไปมันขึ้นไปอีกท่าหนึ่งทำไมตอน ไปถึงหน้างานมันถึงอีกท่าหนึ่งครับวัยรุ่น งงเลยครับแม่ ผมยังงงเลย อันนี้ครับบรรยากาศก่อนขึ้น รถเทรลเลอร์นะครับ ก็เอาลูกลากนะครับ นี่ครับ สงสัยครับสายอะไรครับ รุงรังไปหมดเลย อ๋อเป็นไงครับ โอเคครับ ตอนขึ้นมันไปท่านี้ทำไมตอนไปลงถึงหน้างานมันไปอีกท่าหนึ่งผมก็ยังงงนะครับวัยรุ่น แม่ บรรยากาศครับ โอเคครับพอ